ก็ผลกระทบเหมือนกับไกด์ทั่วประเทศนะครับ ในเชียงใหม่มีมัคคุเทศก์กว่า 6,000 คน เพราะมัคคุเทศก์เนี่ยอาศัยนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยตรง เพราะไม่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยว ไกด์ก็ตกงาน แบบที่ไม่มีอาชีพใดนะครับ
ถาวร
หลัง เกิดโควิดทั้งรอบแรกรอบสองที่ได้รับผลกระทบแบบ 100% อาชีพอื่นๆนะครับ ถึงจะมีงานไม่เหมือนเดิม ก็ยังมีงานมีรายได้ นะครับ เข้ามาบ้างแต่อาชีพมัคคุเทศก์เนี่ยรายได้เป็นศูนย์ ก็ฝากให้ทางรัฐบาลนะครับ โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ โปรดให้ความเห็นใจอาชีพมัคคุเทศก์เป็นกรณีพิเศษนะครับ เพราะว่าต่างชาติเข้ามาเที่ยวประเทศไทยไม่ได้ ไทยเที่ยวไทยโครงการพาอสมเที่ยวที่ผ่านมา ไกด์ก็ได้งานน้อยมาก แล้วเรากำลังพึ่งโครงการเที่ยวไทยวัยเก๋าของรัฐบาลที่สามารถทำให้ไกด์พอมีงานทำได้บ้าง ก็ยังไม่ผ่านครม.ก็ฝากทางรัฐบาลนะครับ โปรดพิจารณา นะครับ เตรียมโครงการเที่ยวไทยวัยเก๋าให้กับทางกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาที่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงท่องเที่ยวได้นำเสนอไปให้โครงการนี้สำเร็จ เพียงแต่ให้รอ โควิดผ่านไปแล้วเนี่ยให้โครงการนี้สามารถให้บริษัททัวร์มีงาน คนขับรถมีงาน โดยเฉพาะมัคคุเทศก์สามารถมีงานมีรายได้เล็กน้อยจากโครงการเที่ยวไทยวัยเก๋านะครับ ก็ฝากทาง รัฐบาลด้วยนะครับ เหลือสาขาอาชีพมัคคุเทศก์ก็คือ ให้พักชำระทั้งต้นเงินต้นและก็ดอกไปอีกอย่างน้อยสัก1 ปี ไม่อย่างนั้น ผู้อยู่ในสาขาอาชีพมัคคุเทศก์เนี่ยคงไม่มีเงินที่จะไปผ่อนค่าบ้านค่ารถแน่นอนนะครับ คงไม่มีทางแน่นอนส่วน ด้านอื่นๆที่อยากให้ภาครัฐช่วยเหลือ เราก็คิดว่าหลังจากโควิดผ่านไป อาจจะเป็นปีหน้าหรือเมื่อไหร่ก็ตามที่นักท่องเที่ยวต่างชาติกลับมา รูปแบบการท่องเที่ยวมันเปลี่ยนไปแน่นอน นักท่องเที่ยวคงไม่มากเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น ไกด์ก็มีโอกาสตกงาน นะครับใน 80,000 กว่าชีวิตเนี่ยคิดว่าหลายหมื่นคนเนี่ยอาจจะต้องตกงาน เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทางรัฐบาลเนี่ย หามาตรการสร้างอาชีพใหม่ที่เหมาะสมกับมัคคุเทศก์มัคคุเทศก์มีความรู้ด้านภาษาต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเรามองเห็น2โครงการที่สามารถต่อยอดทั้งสร้างงานสร้างอาชีพและช่วยเศรษฐกิจของประเทศไทยได้หนึ่ง เรื่องอสังหาริมทรัพย์เชื่อว่าจะมีชาวต่างชาติหลังโควิดเนี่ยเข้ามาใช้ชีวิตในประเทศไทย ส่งลูกหลานมาเรียนในประเทศไทย โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุเนี่ยนะครับ ลูกค้าที่เป็นลูกทัวร์เก่าที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับ ถ้ามีโครงการอบรมให้มัคคุเทศก์เป็นนายหน้า นะครับ อบรมอสังหาอย่างมืออาชีพ สามารถที่จะต่อยอดช่วย ปัญหาของอสังหาที่มันซบเซาจากการ เกิดโรคระบาดโควิด ในรอบหนึ่งและรอบสองเนี่ยก็สามารถช่วยภาคอสังหาได้อย่างมากนะครับ แล้วก็ มัคคุเทศก์มีความรู้ภาษาต่างประเทศที่สามารถคุยกับชาวต่างชาติ ขอให้มีการอบรมให้ความรู้กับมัคคุเทศก์สองโครงการนี้เป็นโครงการที่ฝากทางหน่วยงานภาครัฐทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ จัดสรรงบประมาณเพื่ออบรมมัคคุเทศก์เป็นการสร้างงานและก็สร้างปัญหาการตกงานของมัคคุเทศก์หลังโควิดนี้ได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ดูแลผู้สูงอายุนะครับ จากภาครัฐนะครับ ซึ่งให้มัคคุเทศก์ไปอบรมโครงการนี้ สามารถที่จะสร้างงานให้กับมัคคุเทศก์ได้อย่างแน่นอน และเป็นการตอบโจทย์ของผู้สูงอายุชาวต่างชาติที่มาใช้ชีวิตบ้านเราแล้วนี้ต้องการผู้ดูแลนะครับที่สามารถสื่อสารภาษาต่างประเทศได้ โครงการที่หนึ่งที่จะฝากทางหน่วยงานภาครัฐดูว่า กระทรวงหรือกรมใดนะครับที่สามารถนะครับมีงบประมาณที่จะอบรมมัคคุเทศก์ให้ สามารถดูแลผู้สูงอายุชาวต่างชาติหลังโควิดนี้ได้นี่เป็นโครงการที่หนึ่งโครงการที่สองจะมีชาวต่างชาติมาซื้อบ้านซื้อคอนโดนะครับ ในประเทศไทยจำนวนมาก